ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ
โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม SlamUnderz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในประวัติของเหล่า Deva กันใน part ที่ สี่ แล้วนะฮะ แล้วก็เป็น part สุดท้ายของเราด้วย เพราะว่าผมจะขอยิงยาวให้จบใน part นี้เลยแล้วกัน แล้วก็ผมขอแถมอะไรเล็กๆ น้อยๆให้ มาเราไปฟังกันเลยดีกว่า รายแรกของเราในวันนี้ก็คือมาคูลามอนนะฮะ คือ Digimon เผ่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ประเภท Data ร่างสมบูรณ์ เขาอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของไบฟูมอน ปีนักษัตรของเขาก็คือปีวอกนะฮะ เขาเนี่ยมีนิสัยที่แบบว่าอยากรู้อยากเห็นนะ แต่ไม่แสดงออกทางสีหน้าแล้วก็ไม่ได้พูดออกมา แต่ถึงกระนั้นก็ตามอารมณ์ต่างๆของเขาเนี่ยก็แสดงผ่านทางท่าทางแทนนะฮะ คือไม่ว่าจะอารมณ์ดีหรือว่าอารมณ์ร้ายเนี่ยให้ดูท่าทางมันแทนนะ เขามีงานอดิเรกก็คือเก็บสิ่งของต่างๆที่อยากได้ไว้ใน Treasure Ball หรือว่า Primal Orb นะฮะ ซึ่งในการต่อสู้เนี่ยเขาก็สามารถใช้ Treasure Ball เนี่ยปาเป็นอาวุธได้ หรือขังศัตรูไว้ภายในก็ได้เช่นกัน ที่จริงแล้วนะฮะเขาเนี่ยปรากฏตัวออกมาสักพักแล้วตั้งแต่ศึกของอินดาลามอน แต่เพียงแต่ว่าเขาเนี่ยอยู่ในร่างของมนุษย์ แล้วก็แค่จับตาดูการต่อสู้เท่านั้นนะฮะไม่ได้เข้าไปช่วยเหลือพวกเพื่อนๆแต่อย่างใด แต่ในที่สุดนะฮะในการต่อสู้ของวิคาลาลามอน แล้วก็พวกทาคาโตะเขาจำเป็นต้องเผยตัวเพื่อหยุดชักไกนะฮะไม่งั้น Digimon โดยรอบจะถูกย่อยสลายข้อมูล หลังจากที่พวกทากาโตะสามารถชนะวิคาลาลามอนได้ เขาก็อาศัยความว่องไวลักพาตัวของคูลูมอนกลับไปยังดิจิตอลเวิลด์ได้สำเร็จนะฮะด้วยการช่วยเหลือของซูเซมอน แต่ก่อนจะกลับไปถึงนะฮะ กลับมีแสงออกมาช่วยคูลูมอนก่อน ซึ่งมันเป็นฝีมือของเหล่าดิจิโนมทำให้คูรามอนทำงานพลาดในตอนนี้นะฮะ ก็เลยแบบซวยไปเลยนะฮะ เอา Digimon ที่แบบนายเนื้อหัวต้องการนี่กลับไปไม่ได้ เขาเลยจำเป็นต้องไปขอความช่วยเหลือจากมาจิรามอนที่เป็นเพื่อนนะฮะมาช่วยอีกแรงหนึ่งแต่เหมือนพาเพื่อนไปตายด้วยฮะด้วยฝีมือของเลียวแล้วก็ไซเบอร์ดรามอนเนี่ยมาจิรามอนที่พาไปด้วยโดนบีบหัวจนตายฮะเรียกว่าโอ้โหซวยมากเลยมากับไอ้ลิงนี่ จากนั้นพี่ลิงของเรานะฮะก็เลยแบบไปเจอกับชูโจไงแล้วก็แอนทิรามอน ด้วยความที่แบบว่าตัวเองนี่ผิดซ้ำผิดซากเหลือเกินก็เลยแบบอยากจะจับชูโจเนี่ยไปเป็นของไถ่โทษให้กับซูเซมอนนะฮะแต่เรียกว่าซวยเพราะว่าอันทิรามอนเนี่ยไม่ยอมนะฮะแปรพักแล้วก็เลยซัดพี่แกซักกระเด็นเลย เรียกได้ว่าทำอะไรเนี่ยไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างนะฮะพาเพื่อนไปตายเอ่ยโดนเพื่อนหักหลังเอ่ยไอ้ความเทพที่เคยหยุดชักไกที่โลกมนุษย์มันหายไปไหนหมดแล้ววะต่อมานะฮะเขาเนี่ยก็คือแบบไปด่าเบลเซมอนระยะเผาขนนะฮะเบลเซมอนก็เลยรำคาญไงจับโหลดแม่งเลยและแล้วพี่ลิงของเรานะฮะที่ดูเหมือนว่าค่าตัวจะแพงเนี่ยก็ตายหาไปแบบไม่รู้ตัวเลยท่าไม้ตายของเขาก็คือ Treasure Ball นะฮะจะเป็นการขว้างลูกแก้วทรงกลมของเขาเนี่ยใส่ศัตรูแล้วก็ลาอุลาวะนะฮะจะเป็นการขยี้ Treasure Ball ทิ้งไปแล้วก็ขังศัตรูไว้ในคุกทรงกลมนะฮะภายในนั้นน่ะศัตรูจะค่อยๆถูกลบข้อมูลออกไปอย่างช้าๆซึ่งคนที่ใช้ท่านี้แทนพี่ลิงก็คือเบลเซมอนเพราะว่าได้รับสืบทอดท่านี้มาด้วยจากการโหลดพี่ลิงเข้าไปในร่างนะฮะ รายที่สองนะฮะมาจิลามอนคือ Digimon เผ่ามังกรศักดิ์สิทธิ์ประเภท Data ร่างสมบูรณ์ผู้ที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของชินลอนมอนปีนักษัตรของเขาก็คือปีมะโรงเขานะฮะเป็นคนที่คิดคำนวณทุกอย่างแบบละเอียดยิบและก็ขี้เกียจที่จะทำอะไรโดยไม่คุ้มเสียนะฮะแต่ถ้าหากเรื่องไหนมันทำแล้วคุ้มเนี่ยเขาจะเข้าไปยุ่งเลยนะฮะแบบไม่สนอะไรทั้งนั้นแถมมีนิสัยชอบตั้งราคาให้กับสิ่งต่างๆด้วยดังนั้นแล้วนะฮะเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยแล้วก็การตั้งราคาสิ่งต่างๆเนี่ยให้หมอนี่จัดการเลยในการต่อสู้นะฮะเขาจะใช้ Treasure Arrow ซึ่งเป็นการยิงลูกศรใส่ศัตรูมันแปลงมาจากขนที่หางแล้วก็เคราของเขาเองนี่แหละและว่ากันว่าถ้าหากเขาจะขายให้คนอื่นนะฮะเขาขายดอกหนึ่งห้าพันเยนแม่แม้กระทั่งอาวุธตัวเองยังขายได้เลยนะฮะในในอนิเมะนะฮะมาคุรามอนเนี่ยชวนมาจิรามอนไปตามหาคุรุมอนด้วยกันแต่ก็เผอิญไปเจอกับพวกทาคาโตะก่อนก็เลยเกิดการต่อสู้ขึ้นนะฮะตอนแรกเนี่ยเขาก็ดูเหมือนจะเก่งดีนะสามารถต่อสู้แบบตัวคนเดียวเลยโดยไม่จำเป็นต้องมีพี่ลิงคอยช่วยแต่พอเลียวนะฮะใช้การ์ดขยายร่างให้ไซเบอร์ดรามอนเท่านั้นแหละเขาก็โดนบีบหัวจนตายนะฮะเรียกได้ว่าผมอึ้งพอสมควรเลยนะไม่นึกว่าแกจะมาเล่นมาตายโง่ๆแบบไม่ทันตั้งตัวขนาดนี้และก็เป็นอีกรายหนึ่งนะฮะที่เหมือนว่าค่าตัวจะแพงแต่จริงๆจ้างมาแค่ถูกๆเท่านั้นแหละท่าไม้ตายของเขาก็คือ Flaming Arrowhead หรือเวทหาขะนะฮะเป็นการเข้าไปในวังวนแห่งสายฟ้าและก็เรียก Treasure Arrow ออกมาหนึ่งร้อยแปดดอกใส่ศัตรูกระบวนท่านี้นะฮะเขาคิดราคาทั้งหมด ห้าแสนสี่หมื่น เยนหากคุณเป็น tamer ของเขาเนี่ยคุณก็ต้องทำใจจ่ายไอ้หมอนี่ให้ใช้ท่านี้นะมันบอกว่าเฮ้ยท่านี้น่ะมีราคา ห้าแสนสี่หมื่น เยนแกไม่จ่ายฉันไม่ขอใช้ท่านี้ผมขอบอกเลยว่าถ้าหากผมจะมีไอ้หมอนี่เป็น partner ไม่เอารายต่อมาก็คืออันทิลามอนนะฮะคือ Digimon เผ่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ประเภท Data ร่างสมบูรณ์ผู้ที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของชินลอนมอนปีนักษัตรของเธอก็คือปีเถาะนะฮะเธอมีนิสัยอ่อนโยนชอบของน่ารักน่ารักแล้วก็ตัวน้อยๆปฏิบัติกับผู้อื่นอย่างนุ่มนวลแต่ว่าถ้าหากใครก็ตามคิดจะมาทำร้ายคนที่เธอแคร์แล้วก็เตรียมตัวถูก Treasure Axe ของเธอสับเป็นสิ่งเสียงได้เลยในอนิเมะนะฮะเธอได้พบกับชูโจที่หลงทางมาโดยบังเอิญด้วยความเป็นเด็กสาวซุกซนนะฮะชูโจแบบอยากจะเล่นกับอันทิลามอนแล้วก็ตามหาเทอริมอนไปด้วยในตัวนะฮะซึ่งมันแปลกตรงที่ว่าอันทิลามอนตามน้ำฮะยอมตามใจชูโจทั้งแบบเล่นด้วยแล้วก็ออกไปตามหาเทอริมอนด้วยแต่ก็ต้องยอมรับว่าเจ้าตัวเนี่ยทั้งเหนื่อยแล้วก็ปวดหัวพอสมควรนะฮะเล่นซะบท เล่นซะแบบหมดแรงเลยอ่ะขนาดไปถึง Deva เนี่ยยังแทบไม่มีแรงเล่นจะเล่นกับเด็กตัวน้อยๆเลยนะแต่แบบชูโจเนี่ยก็เป็นเด็กสาวใจดีไงเห็นแบบแอนทิลามอนเนี่ยเหนื่อยแล้วก็หิวจะไปหาอะไรมาให้กินนะฮะแต่เพราะว่าเดินไปเดินมาไปเจอกับมาคุรามอนนะฮะมาคุรามอนก็เลยจับตัวไว้นั่นทำให้แอนทิลามอนนะฮะต้องตามไปช่วยและด้วยฝีมือที่เก่งกาจของเธอนะฮะทำให้มาคุรามอนเนี่ยเลิกที่จะตอแยแต่ก็กลับไปฟ้องนายเหนือหัวว่าไอ้อันทิลามอนเนี่ยมันคนทรยศและและผลจากที่เธอแบบเธอเป็นคนทรยศเทพเจ้านะฮะก็เลยทำให้โดนลิบพลังกลับไป เธอจึงกลับร่างกายเป็นล็อบมอนนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถูกใจชูโจมาก เพราะว่าเธอเองเนี่ยก็ชอบเทอริมอนเนี่ยแบบมากๆตั้งแต่แรกแล้วนะฮะ พอแบบได้ partner ที่แบบว่าดูคล้ายๆกันเนี่ยยิ่งดีใจเข้าไปใหญ่นะ แต่ดูจากสีหน้าของเทอริมอนเนี่ยเหมือนจะสื่อว่าล็อบมอนเอ้ยเอ็งซวยละได้ partner คือใครไม่ได้นะ ได้เป็นชูโจนะท่าไม้ตายของเธอก็คืออสิปัตตวานะนะฮะ เป็นการใช้การหมุนตัวของตัวเองเนี่ยแล้วก็ Treasure Axe นะฮะ ตัดทุกอย่างที่อยู่รอบตัว แล้วก็ Bunny Blade จะเป็นการเรียก Treasure Axe ออกมาจากมือทั้งสองข้าง แล้วก็ Manta Chat นะฮะ จะเป็นการทำให้เนื้อเยื่อร่างกายแข็งแกร่งเท่ากับโครมดิจิซอย แล้วก็ปลดปล่อยพลังงานทั่วร่างออกมาโจมตีศัตรูอย่างรุนแรง อันนี้ถือว่าแถมนะฮะ อันทิรามอน Evil หรือว่าร่างชั่วร้ายนะฮะ ถือว่าเป็นอีกร่างหนึ่งของอันทิรามอน จะมีสีอ่อนกว่าตัวเดิมนะฮะ แล้วก็สามารถใช้ชิหรือว่ากำลังภายในร่างกายได้อย่างอิสระ สามารถใช้ได้ทั้งอ่อนต้านแข็ง หรือแข็งต้านอ่อนก็ได้เช่นกัน ดังนั้นนะฮะ ร่างกายของเธอเนี่ยจึงเบาหวิว หรือแข็งแกร่งได้เหมือนโครมดิจิซอยได้ตามใจนึก ท่าไม้ตายและก็อะไรต่างๆเหมือนเดิมทุกประการนะฮะ ยกเว้นเปลี่ยนเป็นประเภทไวรัส แล้วก็จะไม่มีผ้าพันคอเหมือนกับของเดิม ลายสุดท้ายกันแล้วนะฮะ นั่นก็คือชัตสุลามอน คือดิจิมอนเผ่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ประเภท Data ร่างสมบูรณ์ ผู้ที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของไบฟูมอน ปีนักษัตรของเขาก็คือปีจอ เขานะฮะถือมาคุลามอนแล้วก็ชินดูลามอนเป็นดั่งน้องชายแท้ๆเลยนะ แต่ไอ้สองตัวนั้นน่ะไม่ถือเขาเป็นพี่ชาย <laughs> ก็แหมใครล่ะอยากจะมีพี่ชายเป็นหมาล่ะ เขานะฮะมีความรักในความยุติธรรมอย่างแรงกล้า แล้วก็ไม่ชอบความเทาๆนะฮะ สีเทาๆเนี่ยไม่เอา มันต้องมีแต่ขาวและดำเท่านั้นในโลกนี้ ก็คือแบ่งให้ชัดเลยว่าระหว่างดีและชั่ว เวลาที่เขานะฮะเห็นเหล่า Deva คนอื่นทะเลาะกันเนี่ยเขาก็จะทำตัวเป็นกลางหรือว่าเป็นคนคอยตัดสินผิดถูกให้นะฮะ โดยการที่แบบจะแปลงตัวเองเป็น Treasure Hammer หรือแปลงตัวเองเป็นค้อนนะฮะ เป็นค้อนเอาไว้ตัดสินไงว่าคนนี้นะผิดนะ คนนี้นะถูกนะ ในอนิเมะนะฮะเขาเนี่ยเป็นคนชวนให้อิมมอนมารับใช้พระเจ้าด้วยกันนะฮะ และก็ยังเป็นคนที่สามารถพาตัวคุรุมอนมาหาซูเซมอนได้ด้วยนะฮะ เรียกว่างานดีไม่พูดมากเหมือนไอ้ลิงบางตัวที่แบบทำงานพลาดบ่อยๆนะ หลังจากที่อันทิลามอนทรยศนะฮะเขาก็ถูกซูเซมอนเนี่ยสั่งมากำจัดนะ แต่ก็แบบมาเหมือนแบบไม่ได้มาดูสภาพรอบด้านเลยว่าดุกมอนเนี่ยอยู่ใกล้ๆนะ ดุกมอนแบบแล้วกูจะปล่อยให้มึงฆ่าเพื่อนกูเหรอ ก็เลยแบบใช้ Royal Saber แทงเข้าไปทีเดียว ตายไปแบบงงๆนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการปิดตำนานเหล่าแม่ทัพสวรรค์ Deva ทั้ง สิบสอง ตาย สิบเอ็ด รอดหนึ่งนะฮะ ท่าไม้ตายของเขาก็คือสวาโบจานะ หรือ Howl of Power เป็นการสร้างคลื่น shockwave จากการแปลงตัวเองเป็น Treasure Hammer แล้วก็ฟาดลงพื้นนะฮะ แล้วก็ Howl of the Heavens เป็นการปล่อยคลื่น supersonic จากการตะโกน ขนาด barrier ของทาโอมอนยังกันไม่อยู่นะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะฮะกับประวัติของเหล่า Deva ทั้ง สิบสอง นี้ชอบตัวไหนหรือว่าสงสารตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ที่ข้างล่างได้นะฮะเพราะว่าผมก็เชื่อว่ามันต้องมีบางตัวแหละที่แบบถูกใจสักคนนะฮะถ้างั้นแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปก็แล้วกันนะฮะผมยังไม่ได้คิดว่าจะทำอะไรต่อแต่ที่แบบดูเหมือนจะทำต่อได้เลยก็คืออ่าสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะฮะที่เป็นนายเหนือหัวของไอ้พวกนี้เนี่ยแหละแต่ถ้าหากจะทำเนี่ย มันน่าจะยาวอยู่นะเพราะว่าไอ้ พวกสี่ตัวนี้มันก็มีบทหลายภาคอยู่เหมือนกันเดี๋ยวผมก็คงจำเป็นต้องไปรวบรวมข้อมูลมาก่อนนำเสนอนะฮะโอเคผมไม่ขอรบกวนเวลาทุกคนต่อไปละสวัสดีฮะไว้เจอกันใหม่ละกัน